ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับคุณหนูเล็กแล้วก็คุณแม่ทิวานนท์นะคะ เหนืออาหารอีสาน อาหารใต้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาทานด้วยกันหมด อ่ะอยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะขอกลับบ้านได้อะไรอ่ะได้ปลดปล่อยเออใช่ใช่จริงๆนะได้ปลดปล่อยนะคะ <laughs> ลองดูนะวันนี้แม่เล็กเสียงดังกว่าเมื่อวานอีกเนาะนะคะ มาพบปะพูดคุยกันได้อ่ะเอาไปฝากคนที่บ้านเอาคุณพ่อตู้นะคะพ่อตู้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีอ่าขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่เป็นของที่แม่เล็กชอบมากแม่เล็กเคยทานนะคะ อืม นะคะเคย เพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะเราทำงานกันก็ มีความสุขนะคะเริ่มไม่เล็กไม่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณหนูเล็กนะคะคุณพ่อตู้ทักทายเนาะ คุณหนูดาวบัวหอมก็บอกน้ำมะพร้าวสดชื่นสำหรับหนูแม่เล็ก <laughs> ต้องใช้คำว่าแทนแม่เล็กนะคะ คุณแม่คำศรีฝนตกเลยนินต้องกินข้าวจี่นะคะ <laughs> นะคะ คุณที่วานนท์แมนจ้านะคะอิลีนะคะอิลีเนาะ เพื่อนๆเวลาทานหน่อไม้ดองมันอ่าตลกหน้านิ่งนะคะเราให้ฉายากันนะคะคุณอ่าพี่เราเป็นคนที่ตลกมาก <laughs> อ้าวมาเลย ปลาทูนะคะแล้วก็น้ำพริกกะปิเนาะ แม่เล็กทอดปลาทูน้ำพริกกะปินะคะแสนอร่อย <laughs> อันไหนที่เราชอบ แล้วก็คุณแม่บางออนนะคะคุณแม่จินตนาเพิ่งมาใหม่นะคะเพื่อนๆกอดให้แน่นๆนะคะ ยินดีต้อนรับสู่คุณน้องเมษาแม่เล็กแวบไปตอนเย็นนะคะแม่เล็กเห็นบ้านเปิดก็เลยเข้าไปเลยเนาะนะคะคุณน้องก็ทำงานเก่งนะคะ คุณแม่บุญตองฝนตกไหมไม่เห็นบอกให้แม่เล็กทราบเลยอืม อ่าคุณแม่บุญตองบอกต้อนรับนะคะรักรักรักคุณเมษานะคะแม่เล็กไปบ้านคุณเมษาเขาทำยังไงเนาะเขาทำยังไงน้องดาวทำอย่างนี้เออใช่ใช่เขาทำอย่างนี้ต้องบอกให้หัวใจคุณเมษาวันนี้มาแม่คำศรีบอกน้ำสาวรสค่ะนะคะ คุณแม่ที่วานนท์ยังไม่ได้เปิดบ้านใช่ไหมนะคะนะคะถ้ามีการพัฒนาตัวตนของเรานะคะเพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ อ่ามันก็อยู่ที่อ่าขึ้นนะคะสปีดตัวขึ้นอ่าเพิ่มเวลาการอ่าเปิดบ้านมากขึ้นนะคะอ่าตามที่เพื่อนๆที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ คุณที่วานนท์แมนจ้านะคะอิลีนะคะอิลีเนาะ เพื่อนๆเวลาทานหน่อไม้ดองมันอ่าเวลาเราตะเบงเสียงพูดดังๆนะคะก็เหมือนพลังออกมานะคะ พลังออกมาจากร่างกายได้คุณแม่คำศรีเนาะ เออสีคุณแม่พิงค์สาวเชียงใหม่เนาะที่อ่ามาเป็นเพื่อนแม่เล็กตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเจติม หนังตาหย่อนหนังตาตกนะคะจะเอาตามาใกล้ๆกล้องแล้วทำตาหวานๆพิบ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 สายมาหนูดาวคุณแม่อรไทยบอกขอตัวต่อค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่อรไทยนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะคุณพ่อสมควรสาระก็บอกหยอกๆค่ะจิงโจ้เราเนาะอ่าเพราะว่าอ่าเวลาเราไม่เหมือนกันนะคะอยู่ออสเตรเลียตอนนี้ก็คืออ่าก่อน อ่าเส้นยาวนะคะ <laughs> เด็กเส้นนะคะเด็กเส้นนะคะเพราะตู้เราเป็นเด็กเส้นนะคะเส้นยาวยาวชอบมาม่านะ อ่าพูดถึงคุณแม่คำศรีเอ้าคุณแม่ที่วานนท์นะคะกำลังรับชมแม่เล็กอยู่ <laughs> แม่เล็กจำโปรไฟล์ของเพื่อนได้คุณแม่ที่วานนท์นะคะ <laughs> เห็นคุณแม่คำศรีประมาณนี้ใช่ไหมใช่ไหมคุณแม่คำศรีคงเข้าห้องน้ำนะคะทักทายหนูดาวจ้านะคะคุณที่วานนท์คนพ่อตู้ก็คุณพ่อตู้ชาตรีสวัสดีครับน้องไม้นะคะคุณพ่อตู้ชาตรีอยู่จังหวัดยโสธรนะคะอ่าก็ทักทายนะคะ น้องไม้ยังไม่นอนนะคะแอบมาส่งหัวใจให้แม่เล็กดาวตกดาวตกนะคะแม่เล็กว่าแล้วเฉียวแอบอยู่ข้างนอกแอบแอบนะคะแอบดูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับคุณน้องธนิชาหรือน้องมา คุณแม่คำศรีก็ทำเช่นกันนะคะอ้าปากกว้างๆนะคะอ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆนะคะคุณแสงแก้วถ้ามีโอกาสก็คงได้ทักทายกันเนาะนะคะ มาพบปะพูดคุยกันในยามเย็นๆนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กนะคะ นี่คุณนะคะคุณพ่อสมพรนะคะหนูดาวนะคะทักทายหนูดาวนะคะคุณแม่เจ๊ติ๋มทักทายคุณพ่อสมพรคุณพ่อตู้ชาตรีทายพบปะพูดคุยกันเนาะนะคะ คุณแม่ที่บานนท์กับคุณพ่อตู้ชาตรีอยู่อำเภอมหาชนะชัยแล้วก็สิเพื่อนกันนะคะขอบคุณนะคะรักๆนะคะรักเพื่อนนะคะแม่เล็กนะคะกอดกอดเพื่อนไว้ให้แน่นๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ ถ้าเกี่ยวกับการทำนาจนได้รับปริญญาพ่อตู้ได้รับก่อนเพื่อนเลย <laughs> ทำนาตั้งแต่เป็นญาติสวัสดีค่ะนะคะอ่า อ่าคุณแม่กิรตินะคะคุณแม่กิรติก็สวัสดีค่ะแม่เล็กเอาคุณเลยไม่ต้องอ้าปาก <laughs> เอาอย่างนั้นเลยคุณพี่โอ๊ตขอโทษนะคะไม่ต้องอ้าปากกว้างหรอกนะ <laughs> ให้อ้าถูกให้เราได้หัวเราะนะคะคุณพี่เราเนาะนะคะอืม ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ฟังแม่เล็กนะคะนั่งฟังกันเพลินๆเลย <laughs> กาแฟขนมปังสำหรับคุณแม่คำพองเดินทางปลอดภัยค่ะคุณยายนางนะคะเราก็ ให้ ส่งความสุขกอดกอดให้แน่นๆนะคะกอดกอดนะคะกอดเพื่อนๆทุกคนในห้องนะคะกอดคุณพ่อที่กำลังเปิดตาให้ ทานกันนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะอาหารที่เราชอบนะคะมีอะไรบ้างเพื่อนๆชอบทานอะไร คุณเจ๊ติ๋มชอบกันเนาะนะคะท่านไหนสะดวกเปิดบ้านก็เปิดเลยนะคะตอนนี้เจ๊ติ๋มก็ เมื่อ เมื่อตอนเย็นเราก็เข้าไปเที่ยวนะคะเดินเล่นอยู่ คุณหนูดาวก็กำลังรับชมช่องบิ๊กมาเธอเล็กนะคะ นะคะขอบคุณนะคะคุณเพื่อนนะคะคุณเพื่อนๆที่จับมือแน่นๆเลยนะคะ คุณพี่คำศรีเราก็ทักทายคุณแม่จินตนานะคะคุณพ่อรำพองก็สวัสดีค่ะคุณจินขึ้นงามหรือยังนะคะคุณพ่อตู้ชาตรีเป็นชาวนานะคะชีวิตชาวนานะคะเต็มขั้นเนาะนะคะถ้านะคะ คุณหนูเล็กก็ทักทายทุกคนค่ะนะคะทักทายเพื่อนๆรอบห้องนะคะหนูเล็กเนาะนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อตู้นะคะโอเคค่ะหนูดาวไม่เห็นค่ะ <laughs> พากันเห็นอะไรเหรอคะคุยกันอยู่แม่บุญตองนะคะทักทายกันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอ ไอ ที่ส่งเพื่อนมาให้นี่แหละคือความสุขของเราเนาะไม่น้องไม้บอกวันนี้แม่เล็กสวยอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะต้องรับเอาไว้สวยมากเลยนะคะสวยสวยนะคะ นะคะต้องรีบรับเอาไว้ในห้องเราตอนนี้ก็คือคุณน้องพิงค์นะคะคนสวยคนสวยของแม่เล็กนะคะ คุณแม่บุญตองก็ทักทายคุณจินตนานะคะทักทายกันนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะมีธุระก็ทำธุระได้เนาะนะคะเราก็พูดของเรานะคะเล่าการทำงานให้เพื่อนๆฟังไปเลยขออนุญาตนะคะเพื่อนๆเนาะ เล็กก็ <laughs> ไม่ได้ขออนุญาตเก่า <laughs> ขอ ทานด้วยคนนะคะคุณแม่คำศรีนะคะคุณแม่คำศรีเราทานทำอาหารอร่อยอร่อยทานให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆก็เมย์คุณเมษายนนะคะสวัสดีทักทายมาส่งกำลังใจเหมือนกันค่ะขอบคุณนะคะคุณเมย์เมษายนนะคะน้ำแตง ก็คงจะติดป่าเนาะอยู่ใกล้ป่านะคะไม่มีสัญญาณเนาะคุณแม่เนาะนะคะผลไม้แตงลองบิวมาเถอะเล็กนะคะเอาเอาตะกร้าเอาปิ่นโตมาใส่ไปทานที่บ้านนะคะมาห่อไปทานที่บ้านได้อ่อนแม่บังอ่อนไปหรือยังแม่บังอ่อนฮัลโหลฮัลโหลนะคะอยู่ไหมแม่บังอ่อนของคุณแม่บังอ่อนฝนตกนะคะ แม่บังอ่อนอยู่อำเภอพนัสนะคะได้อะฝึกทักษะการพูดเห็นไหมเวลาเราพูดเสียงเลยค่อยๆแม่เล็กก็จะอื้ออื้ออื้ออยู่อย่างนี้นะคะแต่พอแต่พอแม่เล็กตะเบงเสียงให้แรงๆพี่สีนะคะยังไม่อาบน้ำเลยเหรอคะเดี๋ยวไปถูสบู่ให้นะคะนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังแรงส่วนมากแม่เล็กจะออมเสียงนะคะ หนูหิ้วกับข้าวมาจากบ้าน <laughs> หิ้วกับข้าวมาทักทายน้องหมายนะคะอนุดาก็สวัสดีค่ะคุณแม่คำศรีสายหานานิ่งใช่ต้องแม่เล็กจะพูดว่าอย่างนั้นแหละแม่เล็กพูดไม่เป็น <laughs> นะคะหนูดาวก็ทักทายเพื่อนๆรอบห้องนะคะขอบคุณสี่ล้านดวงตานะคะ คุณแม่บุญตองก็ทักทายคุณหนูดำปลานะคะคุณอ่า เจ๊ติ๋มเราบอกว่ามีกุ้งแช่น้ำปลาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆอาหารเยอะแยะมากเลยอยู่บ้านน้ำองุ่นไปแม่เล็กว่าน้ำองุ่นเหลือครึ่งแก้วแม่เล็กก็กินเฉยเลย <laughs> ของหนูดาวทำอะไรแม่เล็กทานได้หมดอาหารการกินจริงๆแล้วนะคะก็เป็นเฉพาะถิ่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะเราก็ทานกันได้หมดเนาะแต่ว่าเป็นอาหารตัวก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณทิวานนท์นะคะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะอ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อนะคะสุขกายสบายใจนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาได้อะไรอ่ะได้ปลดปล่อยเออใช่ใช่จริงๆนะได้ปลดปล่อยนะคะ <laughs> ลองดูนะวันนี้แม่เล็กเสียงดังกว่าเมื่อวานอีกเนาะนะคะบรรยากาศฝนไม่ตกนะคะคุณแม่คำศรีเสิร์ฟน้ำเย็นรอบห้องค่ะนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่คำศรีเราเนาะคุณมนตองไม่บายน้อยนานๆนะคะได้ทานได้ปล่อยนะคะปล่อยให้อารมณ์ผาไปแล้วก็ได้หัวเราะนะคะนี่แหละขอบคุณคุณ เอ ไอ มากเลยนะคะ